คนระดับมาริโอ้ยังถูกบูลลี่เรื่องหน้าตาและรูปร่างและเราก็คือชิลได้เลย
ชิลเลยค่ะทั้งนี้ <laughs> คือจะบอกว่าเราหัวเราะนะเราอ่านข่าวแบบยิ้มแย้มแต่ว่าพี่เป็นมาริโอพี่ก็นอยเหมือนกันนะ
ครับ ก็เข้าใจโอ้
ใช่ ครั้งนี้บอกเลยว่ามีเพจบูลลี่เป็นข้อความบูลลี่มีกระทู้บูลลี่ว่าอ้วนจังเลย
อุ๊ย
ช่วงนี้ดูอ้วนยังไงไม่รู้มันไม่ใช่ล่ำนะคะมันอ้วนค่ะยิ่งตอนบางตอนที่
อืม
YouTube ของมาริโอเองบางมุมโอ้โหแน่นมากแน่นเกินไปทำอะไรมาดูทรงคนอ้วนๆอย่างเงี้ยต้องมีอะไรแน่ไปเจอมาริโอก่อนหน้านี้ถามจันจิ
อ้าว ครับ
จันจิก็บอกว่าถ้าเขาเบรกจากการถ่ายละครถ่ายหนังเขาก็กินไงเขาก็เลยอ้วนไงแต่ก็อ้วนยังไงก็หล่อ
อืม ครับ เออ
เพราะว่าหน้าเขาหล่อ
ใช่
อันนั้นฝั่งจันจิไปถามมาริโอมาริโอคะคนว่าคุณอ้วนคุณบูลลี่คุณนะคุณคิดยังไงเชิญค่ะ
อืม ถามครับ
อ๋อครับก็ไม่ซีเรียสครับแต่ก็แอบเสียใจนิดนึงครับเพราะว่าบางทีคนเราอ่ะบางทีอ้วนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะบวมบวมผงชูรสหรือเปล่าวันนั้นผมอาจจะกินผงชูรสเยอะหรือเปล่าอ่าแล้วโซเดียมมันเยอะอะไรอย่างนี้พอเขาถ่ายอย่างนี้มุมเมิมอะไรอย่างนี้อ่าแต่ว่าผมก็ไม่ได้ปฏิเสธครับก็แบบมันก็เป็นเรื่องปกติครับผมก็พยายามดูแลตัวเองอยู่ทุกวันไม่หรอกครับก็ผมก็ไม่ไม่ได้กินเยอะอะไรครับอาจจะชุดวันนั้นที่ใส่อาจจะ
เออมุมต่างๆเอ่อคนมาปกป้องเยอะเลยเหมือนกัน
อยากใส่ชุดเก่ามันเล็กไปนิดนึง ครับ
คนปกป้องเยอะเหมือนกันเพื่อนๆในวงการเองคือปกป้องโอ้บอกว่าโอ้หล่ออยู่แล้ว
ใช่ครับผมก็ไม่อยากให้เขาออกตัวแรงนะแต่ว่าเพื่อน
เออ มันฟ้องเหรอ
เพื่อนผมเขาไปแล้วผมก็
อ่า
ดึงเขาไม่ทันโอ้ยขอบคุณจ้า
เป็นคนที่นี่นี่ยืนข้างกันเนี่ยเป็นคนที่ตำนานเนาะ
ใช
ไม่มี่อะไรเวลาไม่ทำอะไรเขาได้เลยจะอ้วนจะผอมหน้าหล่ออยู่ดี
อืม